น้องๆมานี่หน่อยสิ
ครับ มาแล้วครับ รับอะไรดีครับ
เออพี่ กาแฟขายยังไงครับผม
เอ่อถ้าเป็นร้อนเนี่ยสิบบาทครับ แต่ถ้าเป็นเย็นเนี่ยสิบห้าบาทครับ
อืมงั้นผมเอา
เออน้องครับพี่ขอกาแฟร้อนสองแก้วนะครับพี่ขอกาแฟร้อนสองแก้วนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับอืมนะ
มาแล้วครับ กาแฟร้อนสองแก้วครับ
อืมหอมน่ากินเชียว มึงจะเป่าทำเพื่ออะไรมึงจะเป่าทำเพื่ออะไรอะ เมื่อตะกี้นะเขาก็บอกแล้วว่ากาแฟร้อนอ่ะสิบบาทกาแฟร้อนอ่ะสิบบาทกาแฟเย็นสิบห้าบาทกาแฟเย็นสิบห้าบาทมึงเป่าเย็นๆอย่างเงี้ยมันกลายเป็นกาแฟเย็นกูต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าบาทกูต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าบาทเอามึงกินกินกินไม่มีรู้อะไรเลยอร่อย อืม ดีจัง